เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าว ประจำจังหวัดปราจีนบุรี ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีเสียงระเบิดภายในโรงงานแห่งหนึ่ง จากนั้นมีกลุ่มควันสีขาวลอยฟุ้งขึ้นสู่ท้องฟ้า และมีกลิ่นเหม็นคล้ายกับสารเคมีผู้นำชุมชนเร่งประกาศเสียงตามสายอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่ จากการตรวจสอบพบว่าโรงงานดังกล่าวตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลท่าม อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ได้พบกับกลุ่มควันสีขาวลอยฟุ้งอยู่ภายในบริเวณโรงงาน และรอบๆโรงงาน ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย รายเบื้องต้นพบ รถดับเพลิงจำนวนหนึ่งคันจอดอยู่ภายในโรงงาน และทางโรงงานได้ประกาศห้ามพนักงาน หรือผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่ โดยทางโรงงานได้มีการปิดประตูรั้วด้านหน้าโรงงานพร้อมทั้งห้ามบันทึกภาพ ส่วนชาวบ้านพื้นที่หมู่สี่บ้านหัวโล่ ที่มีชาวบ้านอาศัยอยู่ในชุมชนแห่งนี้ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย รายทางผู้นำชุมชนได้ประกาศเสียงตามสายให้อพยพออกนอกพื้นที่ส่วนอุปสรรคในการเคลื่อนย้าย หรืออพยพชาวบ้านหรือประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนั้น เต็มไปด้วยอุปสรรคเนื่องจากว่ามีแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ด้วย ต่อมาจากการตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าหลังจากที่ผู้นำชุมชนประกาศเสียงสายชาวบ้านในพื้นที่ได้พากันอพยพ โดยใช้ทั้งรถยนต์รถเก๋งรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์พากันขนทั้งผู้สูงอายุลูกเด็กเล็กแดงจำนวนมากกว่า ห้าสิบ รายไปพักบริเวณเต็นท์ริมบ่อน้ำดี ซึ่งห่างจากชุมชนประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร โดยทางผู้นำชุมชนได้ให้ประชาชนที่อพยพมาในจุดดังกล่าวลงลายมือชื่อและหมายเลขเบอร์โทรเอาไว้ เพื่อประสานในเรื่องของการได้รับผลกระทบ ทั้งนี้ยังพบชาวบ้านซึ่งเป็นหญิงสูงอายุ มีอาการปวดหัวเจ็บหน้าอกคลื่นไส้อาเจียนนั่งมาในรถเก๋งบริเวณจุดรวมพล อพยพบริเวณริมบ่อน้ำดีหลังจากที่ไปจอดยืนดูกลุ่มควันสีขาวที่ลอยฟุ้งอยู่ใน บริเวณโรงงานทางชาวบ้าน และผู้นำชุมชนต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษา และยังพบแรงงานต่างด้าวเป็นชาวกัมพูชา ซึ่งมีห้องพักอยู่ติดกับโรงงานที่เกิดเหตุมีอาการเจ็บหน้าอกทางผู้นำชุมชน จึงรีบนำส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจหาอาการได้ทำการรักษา ทางด้านนายสมคิดแสงสุขสารวัตรกำนันตำนันท่าตูมเจ้าของพื้นที่ที่เกิดเหตุกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า เบื้องต้นตนได้อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุที่สุดตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงเหมือนคล้ายเสียงระเบิดจากนั้นก็มีกลุ่มควันขึ้นบริเวณโรงงานหลังจากนั้นกลุ่มควันดังกล่าวได้ลอยเข้าไปในหมู่บ้านเบื้องต้นคาดว่าเหตุการณ์ดังกล่าวต่อเนื่องจากเมื่อวานคือวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาช่วงกลางคืนโรงงานดังกล่าวได้เกิดสารเคมีรั่วไหล และมีแรงงองานอชาวเมนยอนอมาได้สูดาดามสารเคมีซึ่งอทางอโรงงานอ ได้พากอลู่มอแรงงงานอ ที่ได้สูดาดามสารเคมีเข้าไประกอสาตามอโรงอพยาบาลเอกชนแล้วมาวันนี้ ก็ได้เกิดเหตุการณ์ใหม่ซ้ำหลังจากเกิดเหตุเสียงระเบิด และมีกลุ่มควันสีขาวตน จึงให้ชาวบ้านอพยพหนีออกมาก่อนเพราะเนื่องจากยังไม่ทราบว่าสารที่รั่วไหลออกมาจะเป็นอันตรายกับชาวบ้านหรือไม่ ซึ่งได้นำชาวบ้านออกมาจำนวนหนึ่งก็เหลือ เพียงแต่พวกที่เป็นต่างด้าว โดยพูดคุยกันไม่รู้เรื่องส่วนโรงงานที่เกิดเหตุ ยังไม่มีการแจ้งเพียงแต่ได้รับเรื่องมาจากในเครือของบริษัทให้ผู้นำชุมชนนำชาวบ้าน ออกมาก่อนเท่านั้น